มาต่อกันจาก EP ที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับการเฉลยและอธิบายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของลำดับ และอนุกรมนะครับผม มาดูกันที่ข้อที่ 5 นะครับ โจทย์เขาบอกว่า กำหนดลำดับเลขคณิต an คือลำดับตามนี้นะครับ แล้วก็และลำดับเลขคณิต bn คือลำดับตามนี้นะครับ พิจารณาข้อความต่อไปนี้นะครับ เรามาพิจารณากันทีละข้อนะครับ ข้อกนะครับเขาบอกว่าลำดับ an มีจำนวนมากกว่าลำดับ bn ข้อนี้เนี่ยเราโชคดีมากเลยนะครับ ตรงที่ว่า เขาให้ a1 แล้วก็ ให้ an มาให้พจน์สุดท้ายมาครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถ หาได้ครับว่า เนี่ยลำดับอันนี้เนี่ยมันมีกี่พจน์อย่างเงี้ยครับ เราก็แค่ใช้วิธีการ เหมือนเดิมครับ แค่ว่าเราทำสลับ เขาเรียกไงสลับวิธีการปกติเราจะหา an ใช่ไหมครับว่า ว่าพจน์ที่ 10 เป็นเท่าไหร่พจน์ที่ 20 เท่าไหร่ครับ แต่ว่าอันนี้เราจะทำแบบว่าสลับกัน เพราะว่าอันนี้เรารู้พจน์สุดท้ายแล้วอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวจะพิจารณา an ก่อนละกันครับลำดับเลขคณิต an นะครับ แล้วก็ เขียนสูตรพจน์ทั่วไปไว้ก่อนเลย an เท่ากับ a1 บวกวงเล็บ n ลบ1คูณกับ d นะครับ โอเค แล้วทีนี้ ก็ เหมือนกับว่าทำสลับแบบยังไง ทำสลับวิธีครับทำสลับปกติเราจะหาว่ามันพจน์อันนั้นเป็น มีค่าเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราจะทำสลับกันก็คือ เราได้ค่ามาแล้วแต่เราจะหาว่ามันเป็นพจน์ที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ ในจำนวนนี้ก็คือเนี่ยเขามีพจน์สุดท้ายมาให้เราแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถหาได้ว่า ว่า ลำดับชุดนี้เนี่ยมันมีกี่พจน์นี่ครับ แล้วก็เอา101นะครับแทนไปลงใน an เลย ทำสลับกันนะครับปกติเราจะหา an นะครับแต่ว่าอันนี้เรามี an แล้ว นะครับ นี่ครับแล้วก็ใส่ a1 ลงไป วงเล็บ n นี่ไม่มีครับคือสิ่งที่เราหาแล้วก็ d ได้มาจากอะไร d ได้มาจาก a 2ลบด้วย a 1หรือว่าพจน์2ลบด้วยพจน์1นะครับก็คือ6นะครับลบด้วย1ก็เป็น5นะครับผม โอเคคิดเลขนะครับ1บวกอยู่ย้ายไปลบเหลือ100นะครับ เท่ากับ วงเล็บ n ลบ1คูณกับ5นะครับ ทีนี้5ย้ายไปหาร100ครับ5 1 5 5 2 10ครับ n ลบ1แล้วก็ ทีนี้1ย้ายไปบวกนะย้ายไปบวกนะครับ ทีนี้ n นี่ก็จะเป็น21นะครับผม นี่ แสดงว่า ลำดับ เลขคณิตของ an เนี่ยมีทั้งหมด21พจน์นะครับ เดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ลำดับเลขคณิตของ bn นะครับใช้วิธีเดิมเลยครับ เขียนสูตรพจน์ทั่วไปครับ1บวกวงเล็บ n ลบ1คูณกับ d นะครับ พจน์สุดท้ายเป็น13นะครับ เท่ากับ a1 คือ73บวกวงเล็บ n ลบ1คูณกับ d d ผลต่างก็คือลบ3นะครับเพราะว่ามันลดลงเรื่อยๆทีละ3นะครับแล้วก็ได้มาจากแบบว่าเราเอาพจน์ที่2ลบด้วยพจน์ที่1นะครับ ดูเผินๆมันก็ลดลงทีละ3นั่นแหละครับ โอเค ขั้นตอนแรก73บวกอยู่ ย้ายไปลบนะครับ ก็เป็น13ลบ73นะครับ เท่ากับ n ลบ1คูณกับลบ3นะครับ อย่างนี้ อันนี้ก็ ติดลบ60ติดลบ60นะครับ อันนี้ก็เป็น n ลบ1คูณกับ ลบ3นะครับ ทีนี้ก็ย้าย ลบ3ไปหารนะครับ ลบจะ ตัดกันนะครับผม3 1 3 3 2 6 0นะครับ ลบหารด้วยลบก็เป็นบวกนะครับผม อันนี้ ลบ1ย้ายมานะครับ เป็นบวกนะครับ ก็จะเป็น n เท่ากับ21นะครับ นี่ครับ จำนวนพจน์มี ขนาด เท่ากันนะครับ มีจำนวนที่เท่ากันนะครับ ข้อความนี้ แสดงว่าที่เขาบอกว่าลำดับ an มีจำนวนพจน์มากกว่าลำดับ bn แสดงว่าเป็น ข้อที่ผิดนะครับ เพราะว่ามันเท่ากัน ทีนี้มาดู พิจารณาข้อความข้อที่2นะครับบอกว่ามีจำนวน นับ k ที่ทำให้ ak เท่ากับ bk นะครับ เดี๋ยวเราลองมาคิดกันนะครับ เนื่องจากว่าเขาเนี่ย ต้องการที่จะทำให้ แบบว่า k เนี่ย ต้องการ k อ่ะที่แบบว่ามันทำให้ ak กับ bk อ่ะมันเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง เขียน พจน์ทั่วไปของ ตัว ak กับ bk ขึ้นมาก่อนนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะหาพจน์ทั่วไปของทีละตัวนะครับ เขียนสูตรพจน์ทั่วไปก่อนเลยนะครับ อันนี้ โอเค แล้วก็ an นี่เขียนไว้เหมือนเดิมครับ a 1ก็เป็น1นะครับ อันนี้เป็นของ ak นะครับผม n ลบ1คูณด้วย d คือผลต่างนะครับ ผลต่างก็คือ บวก5นะครับผม กระจาย5เข้าไปนะครับผม ก็จะเป็น1บวก 5n ลบ5นะครับผม อันนี้ลบ5เจอกับบวก1นะครับ ตัดกัน ปากกาไม่ค่อยออกครับ <laughs> ก็เป็น เดี๋ยวขอเปลี่ยนปากกานิดนึงนะครับ ก็เป็น เหลือ 5n ลบ4ครับ เพราะว่าลบ5เจอบวกเพิ่มเข้าไปอีก1แสดงว่า ak ข้อเนี้ย เป็นแบบนี้นะครับ เป็นพจน์ทั่วไปแบบนี้ แล้วก็ วงไว้ก่อนไฮไลท์ไว้ก่อน แล้วก็เขียนพจน์ทั่วไปนะครับ หาของ bk เล็บ n ลบ1คูณ d นะครับ แล้วก็แทนค่าเลย an ก็เขียนไว้เหมือนเดิม a 1เท่าไหร่ a 1 73บวกกับวงเล็บ n ลบ1ผลต่างคือเท่าไหร่ครับ70ลบด้วย73ก็คือลบ3นะครับ กระจายลบ3เข้าไปนะครับ ลบ 3n บวก3นะครับ73บวกกับ3นะครับก็เป็น76ลบ 3n ตัวเดิมนะครับที่เหลือไว้ นี่ครับ แสดงว่า ak ของ หรือว่าพจน์ทั่วไปของ ไม่ใช่ ak นะครับอันนี้ bk นะครับ หรือว่าพจน์ทั่วไป ของ bk เนี่ยครับเป็นแบบนี้ครับ แล้วเขาถามว่าต้องการที่จะหา k ครับ ที่ทำให้ไอตัว ak กับ bk เนี่ยมันเท่ากันนะครับ ขอขยับกล้อง สักครู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเขียนสมการขึ้นมาได้ว่า ak เท่ากับ bk อย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็เอาพจน์ทั่วไปครับของสองตัวนี้มาเขียนแทนในสมการครับ อันนี้เท่ากับ76เขียนผิดนะครับ ไม่ใช่ n นะครับเป็น k ลบ 3k นี่ครับเราต้องแทน k เราต้องแทน n เป็น k ครับ เดี๋ยวขอเขียนใหม่นะครับ มันดูไม่ค่อยชัด76ลบ 3k โอเค ตัวไหนที่ติดตัวแปรเนี่ย ที่คูณอยู่กับตัวแปรย้ายไปฝั่งเดียวกันครับตัวไหนที่เป็นเลขปกติก็ ย้ายไปฝั่งเดียวกันนะครับ อันนี้เนี่ย ลบ 3k ลบอยู่กับ76นะครับย้ายมาก็เป็นบวกนะครับผม ก็เป็น 5k บวกด้วย 3k เท่ากับ อันนี้ก็เขียน76เหมือนเดิม ลบ4นะครับลบอยู่ย้ายไปบวกนะครับเป็นบวก4 5k บวก 3k ก็เป็น 8k นะครับ เท่ากับ 76บวก4เป็น80นะครับ อันนี้8คูณอยู่ย้ายมาหารครับ ตัดครับ8 1 8 0แสดงว่า k เนี่ยเท่ากับ10นะครับ แสดงว่า มี k อะครับที่มันทำให้ แสดงว่ามี k นะครับที่มันทำให้ ak เท่ากับ bk จริงๆนะครับ แล้วย้อนกลับไปดู ข้อความที่เขาให้มานะครับ เขาบอกว่า มีจำนวนนับ k ที่ทำให้ ak เท่ากับ bk นะครับ แสดงว่าข้อนี้นี่เป็นจริงนะครับผม เรามาดูช้อยที่เขาต้องการกันเลยนะครับ นี่ ข้อ1เขาบอกว่ากอถูกและขอถูกใช่ไหมครับ ไม่ใช่นะครับกอผิดนะครับ ข้อ2เขาบอกว่ากอถูกและขอผิดนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้กอผิดขอถูกนะครับ ข้อ3เขาบอกว่ากอผิดและขอถูกนะครับ ตรงกับที่เราคิดมาเลยนะครับ แสดงว่า ลำดับและอนุกรม นะครับ เรื่องนี้ข้อที่5นะครับของเรา ตอบ ข้อที่3นะครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใน EP ในคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณมากๆครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ